เริ่มจากทางด้านมุมแดงครับเพชรดำศิษย์ครูไทย อายุ 15 ปีครับจากแม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอนครับมีคุณอุทัยขจรงามยิ่งครับเป็นหัวหน้าคณะชกมา 50 ครั้งครับชนะ 40 แพ้ 6 แพ้ 6 ครั้งครับก็ 3 ฟอร์มหลังนี่ชนะมารวดเลยครับชนะแสนแสบมานพรุ่งโรจน์ชนะ เด็ดดวงวอสันใต้ครับล่าสุดครับชนะอสูรน้อยศิษย์ครูสิงห์ครับ
ส่วนทางด้านของน้ำเงินนะครับนั่นก็คือชนะชัยนายกเอท่าศาลาครับมีนายกเอครับอภินันท์ชวลิตนะครับวันนี้ลูกชายครับขึ้นมาถอดมงคลครับ43 ครั้งชนะ38แพ้มา5ครั้งนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะมารวดนะครับชนะธงรบกีฬาสปอร์ตครับ
ครับ
ที่ลุมพินีครับชนะทินเกิลน็อกเอายก3พิชิตชัยที่ ลุมพินีครับแล้วก็มาชนะชโมกเพชรสอเทียนโพครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีเช่นกันครับกำลังสดเหลือเกินนะครับชนะชัย
ครับ3ฟอร์มหลังของเพชรดำครับมุมแดงชนะมารวดครับแต่ว่าเป็นการชนะที่ภาคเหนือครับที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็เชียงใหม่
ครับโดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วครับเป็นจังหวัดท่องเที่ยวอีกจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยเราวันนี้เปิดช่องนาว26ชมกันทั้งจังหวัดแล้วครับเชียร์เพชรดำศิษย์ครูไทยจากแม่ลาน้อยครับ ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่สนับสนุนเยาวชนคนไทย ให้ห่างไกลยาเสพติดมาเล่นกีฬามาชกมวยไทยกันเยอะแยะมากมายณเวลานี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นจากแม่ลาน้อยจากศพเมยครับวันนี้มวยจากแม่ฮ่องสอนนี่ชกกันหลายคนครับนอกจากคู่นี้แล้วยังมีคู่เอกด้วยนะคุณมิสเตอร์ป๋องครับ
ครับ
ปิ่นเพชรนี่ก็จากศพเมยแม่ฮ่องสอน
หมอกสามฤดูกองบูสีสูงเสียดฟ้าครับป่าเขียวขจีผู้คนดีประเพณีงามลือนามถิ่นบัวตองครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนส่วนนครศรีธรรมราชก็ เมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดมเครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกุ้งปูครับ
100 ปอนด์ครับ เป็น100 ปอนด์ที่กำลังเป็นดาวรุ่งครับ วันนี้นี่แข่งกันดังครับเพชรดำแล้วก็ชนะชัย
แต่ว่าอยู่กันคนละมุมเลยครับแม่ฮ่องสอนภาคเหนือไปทางทิศตะวันตกของประเทศไทยครับ ส่วนนครศรีธรรมราชนี่เมืองมวยอยู่แล้วครับ เมืองมวยจริงๆในนครศรีธรรมราชครับยอดมวยเพียบอยู่ที่จังหวัดนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเจริญทองไม่ว่าจะเป็นฮิปปี้ไม่ว่าจะเป็นคมพยัคฆ์สิงห์มณีโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับ
จากแม่ฮ่องสอนนี่นานๆจะเห็นสักทีครับลงจากดอยครับเพชรดำ
ก็มีครูไทยแหละครับคอยส่งเสริมอยู่แล้วก็มีปลัดวิทยาครับ ช่วยสนับสนุนรวมมาถึงพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตนะครับที่คอยดูแลมวยจากสายภาคเหนือนะครับ
ครับมาสายนี้เลยครับปลัดวิทยาสุรินทร์ 1,864 โค้งแล้วครับ ไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับแต่ไปได้หลายทางนะมิสเตอร์ป่องนะ
ครับผม
ไปเครื่องบินก็ได้ครับแต่ว่าลงแม่ฮ่องสอนแต่ว่าจากแม่ฮ่องสอนไป สบเมยนี่ปลัดวิทยาสุรินทร์บอกว่า200 กิโลอะประมาณ190เกือบ200ครับ ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงการเดินทาง
แต่ ครับ
โดยรถยนต์
ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ส่งเสริมทุกๆท่านเลยนะครับโดยเฉพาะผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดครับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกสถานีโทรทัศน์นาว26บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาแก้น้ำดำตราเสือดาวยา LP ตราเสือดาวบริษัทอำพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดและเกล็กคูครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเช่นเดียวกับยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบ
นี่ครับแข้งซ้ายของชนะชัยครับ วันนี้เป็นมวยขวาครับแต่ว่าซ้ายหน้านี่เตะได้ดีครับหมดยกแรกครับพักกันครู่เดียว
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
ไม่อยากได้เงินเหรอ
ต่อให้สองเสาเลย
ฮะ ไม่ได้การแล้ว พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทย ท่อน้ำใจ
มวยไทยคุณภาพดีก่อนชกต้องไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ เมื่อต่อสู้ต้องออกอาวุธให้ครบเครื่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอกทุ่มทับจับหัก ที่สำคัญต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้และเคารพการตัดสินจึงจะเรียกว่ามวยไทยคุณภาพดี คิวไลฟ์นมคุณภาพ อยากเห็นมวยไทยมีคุณภาพจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามกันต่อนะครับขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับผู้สนับสนุนครับนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกก น้ำมะเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ๋วและยาหมองน้ำเชงเชงอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสแชมพูกุดแฮลดผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ไดฟิลินใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อแอนตาซินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะอาหาร2สรรพคุณในขวดเดียวต้องแอนตาซินเยลเบนด้า500ถ่ายพยาธิเส้นได้ตัวกลมเม็ดเดียวครั้งเดียวเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ยกที่2ครับคู่ที่1ของเราคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่มุมแดงเพชรดำศิษย์ครูไทยน้ำเงินชนะชัยนายกเอท่าศาลา
ขยับเดินแล้วครับ ทางด้านเพชรดำแม่เป็นนักมวยจากภาคเหนือครับแต่ว่าผิวนี่ดำเมี่ยมครับ นานๆจะเห็นแบบนี้ครับ ขยับเดินหัวแข้งซ้ายนำเข้าไป
เจอซ้ายหน้าของชนะชัยครับ พยายามท้าดวลชวนแรกนะครับ นี่ครับลองกำลังกันก่อนเลยครับเพชรดำครับ
เป็นสไตล์ของมวยเหนือครับ ประเภทเกียร์หลังไม่มีเพชรดำต่อยหมัดโอ้โหหมัดขวา โอ้หมัดขวาต่อยแม่นนะแต่ว่าชนะชัยยังเฉยๆอยู่
นี่แหละครับแบบฉบับของนักมวยเหนือครับต้องบู๊ครับอ้าวดูวงในบ้างครับ ล็อกเอาไว้แบบนี้แม่ตีกันไม่ถนัด เดินต่อครับชนะทางด้านเพชรดำ ก็เดินแบบระวังแล้วครับนี่ครับหมัดครับนำเข้าไปก่อนแล้วก็จับใน
จับได้ตีได้ไหมพยายามจะสอดในครับเพชรดำ สอดในก็คิดกันนานไปนิดนึงกรรมการแยกออกมาใหม่
ชนะชัยมือตกการหล่นไม่ได้ครับเพชรดำแกต่อยหมัดน่ากลัวครับนี่ครับแกต่อยหมัดแรงฮะ เข้าไปคล้องใน เล่นกำลังกันเลยครับอย่างนี้ครับ มวยจากทางแม่ฮ่องสอนนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องพละกำลังเพราะว่าเวลาซ้อมนี่ขึ้นเขาลงเขา
ก็
ไม่
ยังใจเย็นอยู่ครับชนะชัย รอดักเตะเอามัดครับมาแล้วครับเพชรดำ
เด้งตีสวยแต่ว่าชนะชัยก็โต้ด้วยขวาครับ พยายามเล่นกันทั้งนอกทั้งในครับตอนนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นการประกบที่ถูกคู่ของโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรของเราครับ ดูไม่ออกบอกไม่ถูกคู่นี้ มวยเหนือกับมวยทางใต้ครับ แม่ฮ่องสอนกับทางด้านนครศรีธรรมราช
ก็พยายามจะเปิดเกมชนครับชวนทะเลาะอัดไปเรื่อยครับเพชรดำ โดยเฉพาะหมัดขวานี่ ต่อยได้น่ากลัวครับแต่ว่ายังไม่เข้าจุดโฟกัส
ขยับมาซ้ายก็ยกบังได้ครับชนะชัยครับยังคู่ขี้ใกล้เคียงอยู่นะครับยังไม่มีใครเพียงพล้ำครับวางแข้งขวาแล้วหมัดแม่ฮุกซ้ายเฉียวหน้าไปนิดเดียวครับ
โอ้โหหมัดของทางด้านเพชรดำ เราเห็นแล้วนะครับว่ามันเฉียดไปฉิวมาตลอด ยังไม่ จับเป้าฮะจังๆ ชนะชัยก็ไม่ตกใจครับแข้งยาวกว่าหมัดอยู่แล้วขยับหมัดแกขยับแข้งทันที
ก็ซ้ายหน้าแล้วครับอัดเข้าไป รอหวดรอโต้ครับนี่ครับเตะได้แม่นครับแข้งซ้ายของทางด้านชนะชัย
ยืนมวยสวยนะครับแล้วก็วางซ้ายหน้าได้ดีด้วยฮะหมดยกครับพักก่อนครับ
ทำไมผมถึงใช้ Flawless Collection เพราะมีน้ำมันสกัดเย็นจากผิวมะกรูด ช่วยแก้ปัญหาผมขาดหลุดร่วงได้จริง ถ้าไม่เชื่อ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองดีกว่า ถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าท้าหรอก Flawless Collection ครบสุดกล้า ท้าลอง
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
ไม่อยากได้เงินเหรอ
ต่อให้สองเสาเลย
ฮะ ไม่ได้การแล้ว พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทย ท่อน้ำใจ
เราชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างกับผม ผมตรงก็ดูดีนะ แต่ถ้าผมเสียล่ะ ย้อมผมอีกแล้วนะ เมื่อเดือนก่อนก็บอกว่าจะย้อมครั้งสุดท้ายแล้วไง โดฟใหม่ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียทันที และช่วยป้องกันผมเสียในอนาคต โดฟ Nutritive Solution เหนือกว่าเรื่องการฟื้นบำรุงผมเสีย
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อนะครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนเพิ่มเติมครับโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์3ภาษาอังกฤษจีนไทยสอนครูต่างประเทศนะครับรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป.6 คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับจากบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดยากระใสเส้นตราโคเทียมเวียนโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกชุดกีฬากีฬาโดยพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตสจสมคิดมากวงและกาแฟโฟกัสสจไพฑูรย์จันแจ่มยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคามบุตรติดอยู่ข้างขวดอุปกรณ์มวยท็อปคิงหลังคาเมทัลซีตราสิงโตงานดีมีคุณภาพของบริษัทแม่ทองใบสตีล 028741261 บริษัทฮาวลีลักลีเกิลแอดเวเซอร์จำกัดโดยทนายมิเชลและหนุ่มน้อย เมืองหาดใหญ่รวมไปถึงสีคุณภาพเยี่ยมสีโอเรนเตนตอบโจทย์ได้ทั้งทาภายนอกทาภายในทาไม้ทาเหล็ก 0619123333
ยกที่3ครับเปิดเกมโอ้โหยกนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าไปประกบวงในทั้งคู่เลยครับมุมแดงนี่เป็นทางด้านเพชรดำน้ำเงินชนะชัยล้มลงไปครับชนะชัย
ใจเย็นมา2ยกครับชนะชัยยกนี้เริ่มจะออกอาวุธมากขึ้นครับ ส่วนเพชรดำนี่บูอยู่แล้วครับวงในเด้งตี
ดูมั่นใจในสภาพร่างกายตัวเองเหลือเกินนะครับทางด้านของเพชรดำครับแต่ว่าชนะชัยก็นิ่งมากครับ
บอกแล้วนะครับว่ามวยทางเหนือเรื่องพละกำลังไม่ต้องเป็นห่วงหมัดฮุกซ้ายนี่โอ้โหจังหวะได้น้ำหนักไม่ดีพอเมื่อกี้ นี่ครับทางด้านชนะชัยพอแกคล้องในแกก็เสียบเข่าสกัดไว้ตลอด
มีลูกขวางหน้าครับชนะชัยนี่ครับแข้งขวา จับได้อีกแล้วครับเพชรดำแม่ดูทรงมวยนี่แข็งแรงเลยครับ มั่นใจในพละกำลังของตัวเอง
หัวที่มาเจอเข่าซ้ายของชนะชัยครับ แล้วก็เหน็บขวาแล้วก็ยกบังไว้เลยครับ เพชรดำมองหน้าทีมงานครับว่าให้ชกแผนไหนครับ
พี่เลี้ยงบอกให้เดินไวๆคิดไวทำไวเลยเพชรดำอย่ารออย่าคุยนี่ฮะพอคุยก็โดนแข้งก่อนเลยฮะ
พยายามจะดักแทงครับนี่ครับวงในก็ตั้งแขนเอาไว้สกรูออกมาเสียบ อ้าว เพชรดำพยายามเดินต่อ
เนี่ยเจอซ้ายหน้าครับแต่ว่าลูกบูลูกสู้ครับนี่ครับต่อยลำตัวไปก่อน ตีเข่าขวาครับ ต่างคนต่างตีขวาครับพิทักษ์คลองแพครับแยกออกมาครับ
เพชรดำยังมีทีเด็ดทีขาดอยู่หมัดฮุกซ้ายหน้านี่ฮะเตะขวานำไปก่อน ต้องต่อเนื่องหน่อยเรื่องอาวุธครับเตะไม่โดน จังหวะคิดนานไปหน่อยขาดขาดเกินเกินกับทางด้านเพชรดำ ต้องให้ไวครับ
ส่วนชนะชัยนี่ต่อยละเอียดครับนี่ครับ ไม่ได้ออกพร่ำเพรื่อครับ ออกเน้นๆโดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่แหละครับ
ซ้ายปลายเท้านะครับ แต่ว่าเพชรดำดูครับ ดูเดินเดินหยุดหยุดนะครับ จังหวะยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับ
การตัดสินใจดูจะช้าไปนิดหนึ่งครับทางด้านเพชรดำ ทำให้ชนะชัยนี่ ตั้งเกมรับแล้วก็ดูครับออกอะไรมานี่แกตั้งกำแพงรอเลยเพชรดำเตะมาติดบัง
อ้าวหมัดครับ วงใน นี่ครับลูกล็อกลูกจับครับชนะชัย แม่แขนซ้ายนี่ตั้งรอเลยครับไม่ให้เพชรดำขึ้นคอได้
ยังต้องเดินต่อนะครับนี่สืบเท้าเข้าไปไม่ถึงนะครับ คือเตะไปมันเสียแรงเปล่านะครับเจอซ้ายหน้าของชนะชัยครับ
เป็นเหลี่ยมมวยแล้วก็เป็นสมองมวยครับ ความเก่าในเกมของชนะชัย มวยดาวรุ่งฟอร์มสดครับ
นี่ครับแข้งเตะทั้งซ้ายทั้งขวาครับได้ทั้งสองแข้งหมดยกที่3
โอ้เมื่อมีอาการเจ็บคออมสเตรปซิลรสน้ำผึ้งมะนาว ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ และยังช่วยให้ชุ่มคอบรรเทาอาการเจ็บคอยาวนาน 2 ชั่วโมง ใช้สเตรปซิลขอแนะนำสเตรปซิล Orange วิตามินซี
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้นด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง DCS หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ตต้อง Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่
ยาเกรกคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกรกคูเท่านั้น
ผมทุกทรงดูสุขภาพดีทำได้ไงอ่ะ
ชุดผลิตภัณฑ์ TRESemmé Platinum Strength ช่วยฟื้นบำรุงผมปูที่จะแต่งมาตลอด 2 ปี ช่วยปกป้องไม่ให้ผมเปราะขาดในอนาคต
ผมปูดูสุขภาพดี
สวยพร้อมโชว์ ลดมากเกือบ 40%เหลือ 99 บาท ถึง 14 พฤศจิกายนนี้
ลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อนะครับ ดูครับว่าเกมของชนะชัยกับเพชรดำยังไงครับก็พยายามจะเดินนะครับทางด้านของเพชรดำครับเพียงแต่ว่าจังหวะมันยังไม่ได้ครับ ขาดขาดเกินเกินอยู่ครับแล้วก็เดินเดินหยุดหยุดด้วยฮะ
และพรุ่งนี้ครับวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคมพี่น้องชาวพัทลุงครับ ไปร่วมเปิดสนามมวยแห่งใหม่สนามมวยมาตรฐานโอโถงครับสนามมวยเกียรติกาเซมแม่ขรีพัทลุงจะเป็นดาวรุ่งเกียรติเพชรบวกศิษย์หนุ่มน้อยในวันพรุ่งนี้จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับวรวุฒิบาวียินชกกับซุปเปอร์เจ๋งปอพินพัฒน์มีสแกงามจิตเมืองนนท์กับหลานย่าแก้วเกียรติโยธินเจ้างางดำศิษย์หนุ่มน้อยต่อยกับเหล็กเพชรปอเตลกุลพร้อมมวยดีมวยดังเต็มอัตราศึกเลยครับวันพรุ่งนี้ไปดูไปชมไปเชียร์กันกับการเปิดสนามมวยแห่งใหม่สนามมวยเกียรติกาเซมแม่ขรีพัทลุงครับ
นะก็เป็นสนามมวยครับที่ พี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับ จัดตั้งขึ้นเพื่อสร้างเยาวชนครับดาวรุ่งแดนใต้ให้เข้ามาดังในเวทีเมืองกรุงในอนาคตต่อไป
มาแล้วครับเพชรดำครับมาต้องมาเร็วครับต้องไม่กลัวครับถ้าเกิดกล้ากลัวนี่ดังไม่ได้ฮะ เจอแข้งซ้ายคืนด้วยแข้งขวาหมัดขวาครับ
โอ้มาเป็นพายุครับออกมาต้นยกหมัดครับหมัดกับศอกครับยกนี้เอามาใช้เยอะครับแล้วก็หักทิ้งลงไป
โอ้
เอ้ยฮุกซ้ายครับ ตีได้ไหมตีได้ไหม แม่แต่ในนี้ไม่ควรไปยุ่งนะฮะเพชรดำครับ คือทีมงานก็บอกว่าในไม่ต้องเอาครับ เล่นนอกอย่างเดียวแม่ในก็โดนชนะชัยนี่ตีซ้ายตีซ้าย
เราถนัดตอนนี้นะอย่างอื่นยังไม่ต้องพูดถึงต่อยหมัดให้แม่นๆครับ นี่ฮะมีศอกแกงเข้าไปผลักออกถ้าทำได้ต้องผลักออกแล้วต่อยหมัดแต่ว่าชนะชัยไม่ปล่อยชนะชัยคล้องไว้สิครับ
วงในนี่ของชอบครับชนะชัยล็อกลูกจับได้เปรียบครับเอ้า เวียงออกไปครับ ออกมาเล่นวงนอกแล้วก็ต่อยครับเพชรดำ
ต้องลุยมาแนวนี้ครับต้องไม่กอดด้วยอ้าวตัวเองนี่ไปเสียหลักซะก่อนครับ ไม่มีทางเลือกครับเพชรดำครับต้องเดินต่อยเดินฟันศอกครับ จะโดนอะไรมันก็ต้องโดนแหละครับเพียงแต่ว่าต้องเอาคืนตามแผนของตัวเอง
โอ้แล้วครับมวยหมัดมาเร่งเอาในยกที่ 4ครับ ต่อยน่ากลัวครับ น้ำหนักหมัดก็ยังได้ด้วยครับ เพียงแต่ว่ายังต่อยไม่แม่นพอ
เสียงเชียร์ยังมีอยู่ครับเพชรดำขอให้ทำต่อเนื่องครับ
คือต่อยแบบมีความหวังครับคือคนเชียร์เพชรดำก็มีความหวังไปด้วยครับเพราะว่าต่อยได้คมนะครับแล้วก็ต่อยได้แม่นครับ เพียงแต่ว่าแกทำพอทำได้แล้วมาหยุดทำได้แล้วมาหยุด
เรียกว่าต่อยแบบนี้บีบหัวใจกองเชียร์เหมือนกันครับ กองเชียร์มุมชนะชัยนี่หัวใจอยู่ตะตุ่มเหมือนกันครับแต่ละหมัดที่ปล่อยออกไป ความพยายามของเพชรดำ มวยจากแม่ฮ่องสอนครับ
นี่ครับมันชวัดเฉวียนครับ ยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับ วงในชนะชัยแกล็อกเหนียวเลยครับ
ต้องเดินต่อครับเพชรดำครับ จะหันมามองอะไรนักหนาครับพี่เลี้ยงต่อยขวาลำตัวครับ คือหันมาทีไรเขาก็บอกทรงเดิมแหละครับให้เดินต่อยหมัดครับ นี่ประสบการณ์มวยชัดๆเลยนะครับแบบนี้
นะ โอ้โหน้ำหนักหมัดนั้นได้ครับ จังหวะต่อยก็ดี แต่ขาดความต่อเนื่องไปนิดหนึ่งครับแม่นๆหน่อยในขณะที่ชนะชัยนี่ก็ตั้งกำแพงรอ
นี่ครับต่อต่อยนี่ก็ได้เฮตลอดแหละครับแต่ว่าออกมาเดินออกมาหยุดครับแบบนี้ ไม่ต่อเนื่อง
ทำเป็นเล่นไปนะครับยกนี้นี่ ก็บอกว่าเพชรดำนี่ทำได้ดีนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดให้มันจะเข้าตาจริงๆนี่มันต้องต่อเนื่องมากกว่านี้เท่านั้นเองแต่ว่าหมดยกซะแล้วครับเดี๋ยวมาตามต่อยกต่อไป
ขอแนะนำคุกกี้ Good Time ช็อกโกแลตชิพเต็มๆ Good Time อร่อยเพลินทุกคำ
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง DCS หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ต ต้อง Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่
ทำไมผมถึงใช้ Flawless Collection เพราะมีน้ำมันสกัดเย็นจากผิวมะกรูด ช่วยแก้ปัญหาผมขาดหลุดร่วงได้จริง ถ้าไม่เชื่อ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองดีกว่า ถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าท้าหรอก Flawless Collection ครบสูตรกล้า ท้า ลอง
ยาเกรกคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกรกคูเท่านั้น
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับ คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่นี่ครับจังหวะ กระแทกหมัดขวาของเพชรดำก็ทำได้ดีนะครับ และก็เรี่ยวแรงนี่ยังดูเหมือนว่าเหลืออีกเยอะด้วยครับ เพียงแต่ว่าเดินเดินเดินหยุดหยุด เครื่องมันก็เลยออกแนวสะดุดซะหน่อย ยังมีเวลาเหลือให้เขานะครับยกสุดท้ายฮะ
เอาละครับนี่คือความมันของคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ทุกวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชม 18:25 น.โดยประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งเต็มอิ่มกับการร่วมกันอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะมวยไทยของคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ทางช่องนาว26
3 นาทีสุดท้ายครับ ก็ เหมือนเดิมแล้วครับทางด้านเพชรดำต้องเดินครับแล้วก็ต้องทำให้ต่อเนื่องด้วยครับ ถ้าไปมัวเดินเดินหยุดหยุดแบบนี้นี่ชนะชัยตั้งหลักได้ครับ ตามมาต่อเลยครับ
ยกสุดท้ายครับเดินแล้วครับเพชรดำครับนี่ครับฮุกซ้ายทำได้ดี ต่อเนื่องไหม คือตอนนี้ต้องบอกมีอัดฉีดมาแล้วนะครับทางด้านของมุมแดงครับ
ด้านนี้ไม่ออกครับ ชนะชัยก็ต้องดูว่าจะเอาอยู่ไหมในเกมที่คุมตั้งรับ มือตกกาดหล่นและยุ่งเลยครับ
นี่ครับชนะชัยชกฉลาดครับกอดเอาไว้ครับกอดเอาไว้แล้วก็คอยนี่ เด้งตีครับ โอ้โหอ้าวแม่จังหวะนี้เพชรดำ เสียงเฮกลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง
หมัดขวาครับเพชรดำครับ ชนะชัยก็พยายามรวบให้นานที่สุดครับ ต้องลุยต่อครับลุยต่อครับเพชรดำครับ
เอา ชนะชัยเอาอยู่ไหมโอ้โหดูแกวิ่งปรีเข้าใส่ต่อยหมัดเลยเพชรดำ เตะไม่โดน เน้นที่หมัดซ้ายหมัดขวาครับโดยเฉพาะหมัดขวา ต่อย น่า ไม่ใช่มีดีดูครับจังหวะเข้า
เด้งตีเด้งตีกรรมการแยกครับพิทักษ์ หมัดขวาแข้งซ้ายครับเพชรดำครับ ต้องต่อเนื่องครับต้องต่อเนื่องเอาแข้งซ้ายครับเจอขวามาฟันศอกขวาครับเพชรดำ เป็นไปได้หมดนะครับ
โอ้โหนี่คือความมันครับเปิดหัวก็เป็นมวยคุณภาพที่เดียร์ เกียรติเพชรโปรโมเตอร์ของเราหนุ่มน้อย เมืองหาดใหญ่ รังสรรค์มอบให้พี่น้องทางบ้านที่ชมช่องนาว26ดูครับมวยเพชรดำยังไม่ละความพยายามเชื่อแน่ว่า ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเพชรดำมีอนาคตแน่นอนครับเด็กคนนี้ฮะ
ต่อยตั้งนานครับเพิ่งจะนึกออกตัวเองก็เตะได้ดีครับ ไปต่อยซะนานแล้วเอ้า ทันไม่ทันครับเพชรดำ
แข้งขวาครับเพชรดำครับ โอ้ต้องทำต่อครับ ทำได้ทำต่อครับน้องครับเจอซ้ายของชนะชัย
ออกมาผ่อนบ้างครับ บุกมาสตาร์ทออกมานี่ก็ นี่เตะต่อย
นี่ครับแข้งขวาหมัดขวาครับทำได้ดีครับ
โอ้
โอ้โห
อยู่ที่กรรมการแล้วครับว่าจะยังไงเดินต่อเพชรดำดูจังหวะจะต่อยหรือเตะครับไม่ว่า เตะขวาแกเตะเต็มเหนียวเหมือนกันดูครับช่วงปลายยกจ่อยางแล้วขึ้นบน ชนะชัยยังใจเย็น เย็นจริงๆครับชนะชัย
เพชรดำครับทุกอย่างดีหมดครับ ขาดแค่ความต่อเนื่องครับ
เนี่ยครับแข้งขวาครับ โอ้ทำเป็นเล่นไปนะครับจะว่าไปแล้วนี่ชนะชัยใน2ยกสุดท้ายนี่
โอ้
แม่แกก็ถอยเยอะด้วยนะครับ
เรื่องพอไม่มีนะ
แล้วโบกให้พอแล้วครับทางด้านของมุมแดงครับ โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับ
ต้องดู
เข้านับถอยหลัง5วินาทีสุดท้ายแล้วครับ
โอ้นี่อะไรก็เป็นไปได้ครับมวยไทยไก่เดือยนี่คือมนต์เสน่ห์ของเราครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่
ออกฝั่งไหนครับ แบบนี้นี่วัดใจกรรมการผู้ให้คะแนนครับ
เดี๋ยวรู้ พิทักษ์ทองแผ่ครับรวบรวมคะแนนข้างล่าง3ท่านครับกิจจาภูลศักดิ์ธินกร นี่แหละครับ นี่แหละครับ อย่างที่เรียนไปครับว่าแม่ มันเป็นไปได้หมดแหละครับ
ครับ
มวยเดินขยันเดินทำครับ
มวย
พักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ